สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวลัคนาและชาวราศีมีนเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านดวงการงานการเงินประจำเดือนกุมอ่ะขออภัยค่ะ ประจำเดือนมีนาคมมาถึงก็ผิดเลยนะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เดือนนี้เป็นเดือนที่โพสต์คลิปช้ามากๆนะคะ ต้องขออภัยชาวลัคนาและราศีมีนมากๆเลยนะ เดี๋ยวยังไงฝากให้รอฟังความรักความสัมพันธ์ด้วยนะคะ คือเดือนนี้มันออกช้าจริงๆ แต่ก็ยังอยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้ลองฟังกันนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ารอบนี้นะ พี่หมอมีการเปิดหน้าไพ่รอทุกคนแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มาดูกันก่อนว่าการงาน สิบ ใบที่เปิดไว้เนี่ย มีไพ่อะไรบ้าง ส่วนการเงินพี่หมอก็หยิบไว้แล้วเหมือนกัน แต่ว่ายังไม่หงายเนาะ เดี๋ยวเรารอฟังการงานให้จบก่อนนะคะ สำหรับ การ อ่ะ การงานนะคะ ไพ่สิบใบนะ ก็จะมีไพ่สองถ้วย สามดาบ reverse นะคะ อ่ะ Chariot หนึ่งเหรียญ สี่เหรียญ หกดาบ The Fierce นะคะ ห้าเหรียญ สิบเหรียญ และ Queen ไม้ reverse นะคะ ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ เป็นเดือนที่ อืม ส่วนตัวแล้วมองว่ามันมีข้อดีในเรื่องของการได้รับความร่วมมือจากคนอื่นๆนะคะ โอกาสทางการงานในเดือนนี้ชาวราศีมีนและลัคนามีนเนี่ยมีโอกาสที่ดีมากๆ มีสัญญาณที่ดี มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหม่ งานใหม่นะคะ การโยกย้าย การปรับเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลง ใครที่ตกขออภัยค่ะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ แล้วคาดหวังหรือว่ากำลังรอฟังข่าวดีเกี่ยวกับงานใหม่ บอกเลยว่าเดือนมีนาคมเนี่ยมีเกณฑ์แล้ว ใครอยากเปลี่ยนงานนะคะ ก็มีเกณฑ์เช่นกันนะ เพราะฉะนั้นถือว่าในเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นเดือนที่ชาวราศีมีนและลัคนามีนหลายๆคนนะคะ จะได้ขยับได้ขยายได้ปรับได้เปลี่ยนได้รับโอกาสดีๆต่างๆเข้ามามากมายกันเลยทีเดียว ก็ถือว่า อืม ใช้คำว่าเป็นเดือนดีนะสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ใครมองหางานใหม่ได้แน่นอน ใครตกงานอยู่ได้แน่นอน ใครอยากเปลี่ยนงานก็ได้แน่นอน หรือต่อให้คุณเป็นชาวราศีมีนลัคนามีนที่ไม่ได้มีความคิดอยากจะเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานอะไรของตัวเองเลยก็ตามนะคะ พี่หมอมองว่าก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาหาเราอยู่ดีนั่นเองนะคะ บางคนก็จะมาในรูปแบบของการได้เลื่อนขั้น ได้ปรับตำแหน่งหรือถูกโยกถูกย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่ดีกว่า บางคนนะในเดือนก่อนๆนะ เดือนมกราคมกุมภาที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีสถานการณ์การงานที่ติดติดขัดขัด หรือคิดอยากจะทำอะไรอยากจะเริ่มอะไรแล้วมันไม่ได้เริ่มสักที หรือว่าทำอะไรอยู่ก็ตามแล้วมันไม่สำเร็จสักที เดือนนี้มันก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าใช้คำว่าขยับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง อ่ะ อยากจะเริ่มได้เริ่ม อยากจะทำได้ทำ อยากจะพัฒนาได้พัฒนา อยากจะลงทุนได้ลงทุนอ่า อันนี้ก็คือข้อดีของชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับคนที่ มีปัญหา อย่างที่เมื่อกี้พี่หมอพูดไว้นอกจากการจะ อ่า นอกจากปัญหาในลักษณะของการติดขัดนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นใหม่สักที เดือนนี้มันยังเป็นการออกจากปัญหาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยมีปัญหาอยู่นานแล้ว แล้วแก้ไขไม่ได้สักทีเดือนนี้พี่หมอมองว่าชาวราศีมีนและลัคนามีนจะถึงเวลาของการแก้ไขปัญหาต่างๆให้หลุดพ้นผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับชาวราศีมีนและลัคนามีนนะคะ ในส่วนของ ปัญหา ปัญหาที่ชาวราศีมีนและลัคนามีนจะเจอในเดือนนี้ ใช้คำว่านิดหน่อยนะ เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่โตอะไร แต่ก็อยากจะให้ฟังเพื่อที่จะรับมือเอาไว้อะเนาะ หลายๆคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะเจอกับปัญหาในลักษณะ เช่น การงานมันเกิดความล่าช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าการที่คุณจะต้องไปติดต่อไปประสานงาน ไปเจรจา ไปพูดคุยอะไรกับใครเนี่ย มันจะมีช่วงที่แบบว่า ต้องอดทนรอนิดนึง แต่ท้ายที่สุดแล้วนะคะทุกคน มันก็จะสามารถเจรจา พูดคุย ประนีประนอม ประสานงานทุกอย่างเลย ออกมาได้ลุล่วง เพียงแต่ว่ามันจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้บ้างนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจะต้องเผื่อนะ ต้องเผื่อ ต้องประมาณเวลาเผื่อ อย่าคิด อย่าคำนวณเอาไว้สั้นๆ ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยละ เราไปเจรจาแล้วงานก็เดินหน้าคุณต้องเผื่อ มีแผนสำรองเผื่อด้วยว่า ถ้าเกิดว่าไปเจรจาไปคุยแล้วเนี่ยเขาแบบ เอ้ย เดี๋ยวเขาขอเวลาคิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะทำให้งานของเราเนี่ยเสร็จช้าไปหรือเปล่า หรือบางทีคุณทำงานกันเป็นทีมอย่างเงี้ยค่ะ หน้าที่ของคุณเสร็จแล้ว แต่ว่ามันไปอยู่ที่ขั้นตอนอื่นที่ต้องมีอีกคนนึงเนี่ยเอาไปทำต่อ และถึงจะกลับมาหาเราอย่างเงี้ย ไอ้ขั้นตอนนั้นน่ะมันอาจจะช้า ตัวคุณก็ต้องเตรียมตัวเผื่อเอาไว้ ถ้าเกิดว่ามัน มันผ่านไปแล้วอะเนาะ คุณเนี่ยรอให้เขาเนี่ยทำขั้นตอนของเขาให้เสร็จก่อนเสร็จแล้วถึงจะมาถึงตัวเราอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ต้องเผื่อเวลาด้วยว่าถ้าเกิดเขาทำเสร็จช้าเราเนี่ยจะทำทันไหมในเวลาที่เหลือทุกคนพอนึกออกไหมคือมันมีอุปสรรคนิดๆหน่อยๆอย่างนี้เกิดขึ้นได้นะคะสำหรับชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนนะคะในช่วงเดือนมีนาคมแต่โดยรวมเนี่ยสำหรับพี่หมอยังมองว่าเป็นเดือนที่จัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ จริงๆอ่ะต้องบอกว่าถึงแม้จะมี part ของอุปสรรคในลักษณะที่มีคนทำให้การงานของเราเนี่ยมันเกิดความล่าช้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเดือนนี้ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าผู้คนรอบตัวของชาวราศีมีนและลัคนามีนค่อนข้างที่จะให้ความร่วมมือกับชาวมีนนะคะเป็นอย่างดีโดยส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะคะก็ถือว่าเดือนนี้ อืม เขาเรียกว่าเป็นเป็นเดือนที่มันค่อนข้างจะราบรื่นดีกว่า อุปสรรคมีแต่มีนิดๆหน่อยๆให้เราได้คิดได้แก้ไขนะคะอีกหนึ่งอุปสรรคละกันเนาะที่พอจะเกิดขึ้นได้นะใช้คำว่าพอจะเกิดขึ้นได้แต่พี่หมอมองว่ามันจะยังไม่ถึงขั้นที่จะทำให้การงานของเราเนี่ย เกิดปัญหาแต่ถ้าเกิดว่าเราฟังแล้วเรารู้แล้วเนี่ยเราไประวังก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันราบรื่นแล้วก็ลุล่วงแล้วบวกกับความสนุกไปได้ด้วยนะคะนั่นก็คือปัญหาในเรื่องของความหมดไฟชาวราศีมีนและลัคนามีนในเดือนมีนาคมหลายๆคนเนี่ยก็มี energy นี้อยู่ด้วยนะคะบ้างบางเวลาไม่ตลอดเวลาหรอกไม่ได้แบบว่าทั้งวี่ทั้งวันตลอดเดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่มีบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องคอยรับมือละกันเนาะอยากอยากจะให้รับมือกับอุปสรรคนี้ให้ดีนะคะอ่าพลังงานนี้หรือความรู้สึกนี้ความรู้สึกที่เราหมดไฟนะก็ถือว่ารวมๆแล้วแล้วกันเนาะเป็นเดือนที่มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะมีโอกาสของความก้าวหน้ามีโอกาสของความเติบโตมีโอกาสของการได้งานใหม่ใครตกใครตกงานอยู่อ่ะงานใหม่อ่ะพี่หมอมองว่ามาแน่ๆยิ่งถ้าคุณไปสัมภาษณ์มาเยอะแยะมากมายหลายที่เดือนนี้คุณจะได้เริ่มงานใหม่แน่นอนแล้วก็ การเปลี่ยนงานก็เกิดขึ้นได้ค่ะสำหรับคนที่คิดอยากจะเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดใครไม่ได้คิดอยากเปลี่ยนงานก็พูดเหมือนเดิมนะ ก็มีเกณฑ์ของการได้เลื่อนขั้นได้ปรับตำแหน่งหรือการได้รับมอบหมายหน้าที่หรือโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้แต่ก็ต้องระวังอุปสรรคนะคะนั่นก็คือตัวเราเนี่ยขาดไฟในการทำงานนะรู้สึกไม่ค่อยมีพลังงานเชิงแบบ ความคิดสร้างสรรค์หรือว่า passion กับงานเท่าไหร่แล้วก็การงานในบางจังหวะบางเวลาในเดือนนี้มันมีความล่าช้าเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอยากให้ชาวลัคนาและราศีมีนเนี่ยเตรียมตัวรับมือแล้วกันนะคะกับเรื่องราวต่างๆที่พี่หมอได้พูดไปทั้งหมดทั้ง part ดีและ part ไม่ดีนะอันนี้ก็คือการงานนะคะเดี๋ยวเรามาดูการเงินกันบ้างนะคะมาดูซิว่าไพ่สิบใบของการเงินเนี่ยมีอะไรบ้าง ไพ่ใบแรกนะเดี๋ยวพี่หมอจะวางทับไปเลยนะคะก็คือไพ่ Tower Hierophant ค่ะ Wheel of Fortune High Priestess Hangman อัศวินถ้วย Temperance เด็กถ้วย หนึ่งดาบและหกไม้ โอเค การเงินนะคะ อืม มีไพ่ใหญ่ๆเกิดขึ้นหลายใบเลย ไม่ว่าจะเป็น Tower นะคะ Temperance นะคะ Hierophant Wheel of Fortune Hangman High Priestess ไพ่พวกนี้บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง บ่งบอกถึงสภาวะของการ ละมันได้หลายอย่าง เดี๋ยวก็จะพูดไปทีละประเด็นแล้วกันเนาะ อ่า Tower Tower นี่พี่หมอมองถึง รายจ่ายก่อนละกันอะขอขอเริ่มที่รายจ่ายก่อนนะคะ เพราะเปิดมาด้วย Tower นะ ในเดือนมีนาคมอยากให้ชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนเนี่ย ระวังรายจ่ายฉุกเฉิน หรือเหตุการณ์ที่ทำให้เราเนี่ย ต้องเปลี่ยนแผนการบริหารการจัดการการเงินแบบเร่งด่วนนะคะ เหมือนกับว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้เข้ามาเราเออเราต้องมานั่งคิดนั่งคำนวณนั่งวางแผนในการใช้จ่ายใหม่อะไรอย่างเงี้ย ใครที่แบบ แพลนเอาไว้แบบนึงอย่างเงี้ย เดือนนี้มีโอกาสมากๆที่คุณต้องเปลี่ยนแผนแบบกระทันหัน เฮ้ย เอาเงินไปทำตรงนี้ ตอนแรกคิดเอาไว้เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปใช้อย่างนี้ เดือนนี้เราเปลี่ยน เราทำแบบนั้นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายบางอย่างเนี่ยเกิดขึ้น คือพูดง่ายๆมันมีรายจ่ายที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น ถ้าถามพี่หมอนะ ก็จะมองไปถึงเรื่องของการเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหัน แล้วก็เรื่องของสุขภาพเป็นหลักก่อนนะคะ ณ ตรงนี้นะที่เห็นอยู่นะ เป็นรายจ่ายที่เกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งหลัก อยากให้ชาวราศีมีนแล้วก็ลัคนามีนเนี่ยระมัดระวังรายจ่ายส่วนนี้ให้ดีนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่า นอกเหนือจากค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแบบกระทันหันแล้วเนี่ย เดือนนี้หลายๆคนก็ยังมีเกณฑ์เสียเงินไปกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ เสียเงินกับการลงทุน บางคนก็เป็น เอ่อการใช้จ่ายเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยค่ะ จะเป็นย้ายบ้าน ซื้อบ้านยังได้เลย เอาเงินไปดาวบ้าน จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องคิดเนาะ เรื่องพวกเนี้ย หมายถึงการย้ายที่อยู่ การซื้อบ้าน การดาวบ้านเนี่ย มันเป็น มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ ต้องพิจารณานาน แต่ energy หรือสถานการณ์ที่พี่หมอเห็นในเดือนมีนามองว่าถ้ามันเกิดมันเกิดแบบไม่ตั้งหลัก อยู่ๆต้องย้าย อยู่ๆต้องซื้อ อยู่ๆต้องดาว อารมณ์ประมาณนี้นะคะ สำหรับเกณฑ์เรื่องเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยนะ หรือถ้าเอาแบบ make sense เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องย้ายก็ได้ ไม่ต้องซื้อก็ได้ นั่นก็คือ การซ่อมแซมอะไรบางอย่างในบ้านในที่อยู่อาศัย เกิดการต้องไปใช้เงินกับมันอะแบบไม่คาดคิดนะคะ เพราะฉะนั้นเดือนนี้อีกหนึ่งเรื่องที่อยากให้เตรียมก็คือเรื่องนี้ แล้วก็เกี่ยวกับเด็กเมื่อกี้ที่พูดนะ เด็กก็คือลูกๆหลานๆบริวารในบ้านนะคะ บริวารในที่นี้เนี่ยรวมถึงสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะคะ ก็ส่วนตัวก็จะมองเป็นในเรื่องสุขภาพของเขาก่อนเป็นหลัก แต่ก็เป็นเรื่องอื่นได้อีกด้วยนะคะ เป็นเรื่องอื่นได้อีกด้วย เช่น ถ้าอย่างเด็กๆอย่างเงี้ย อ่ะบางทีเราเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ ลูกๆปิดเทอมพอดี ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่า จะให้เขาไปเรียนซัมเมอร์อะไรหรอก สรุปสุดท้าย เออ เพื่ออนาคตเขาเราก็เปลี่ยนใจกระทันหันไปเสียเงินเป็นค่าเรียนพิเศษเป็นซัมเมอร์นู่นนี่นั่นให้กับลูกๆหลานๆบริวารในบ้านได้เช่นกันนะคะ เดือนนี้จะมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เกิดขึ้น ทีนี้เราลองมาฟังข้อดีบ้างเนาะ ในส่วนรายจ่ายนี่เรา เรารู้ละ เรา เรามีวิธีรับมือละ เราเตรียมตัวได้แล้วเนาะ ในส่วนของรายรับนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้ มันเป็นเดือนที่พี่หมอมองว่าชาวมีนนะมีเกณฑ์ทุกขลาภนะ หลายๆคนนะ ทุกขลาภก็คือต้องเสียอะไรบางอย่างไปก่อนนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะได้อะไรบางอย่างกลับมานะคะ บางคนมีเกณฑ์เป็นโชคลาภ แต่ว่า พูดอีกแล้วนะ พูดทุกรอบนะ โชคลาภเนี่ยพี่หมอจะไม่ได้ฟิกเอาไว้แค่ว่าจะต้องเป็นการเสี่ยงโชคจากลอตเตอรี่หวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันสามารถเป็นโชคแนวแนวอื่นได้ด้วย อยากให้ทุกคนเนี่ยลองมองกว้างๆแล้วกันเนาะว่ามันจะมาจากทางไหนได้บ้างแต่มีนะ ชาวมีนจะมีโชคลาภลาภลอยเป็นทุกขลาภอะค่ะ แต่ก็จะได้ไม่เยอะนะ ได้มาเพื่อให้เราเนี่ยจ่ายออกนะ มันเป็นเงินที่เหมือนเข้ามาเพื่อให้เราเอาไปใช้โดยที่ไม่เบียดเบียนเงินตัวเองมากนักอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วยิ่งถ้ามันขึ้นเกณฑ์อุบัติเหตุเจ็บป่วย อันนี้ยิ่ง make sense เลย ก็อาจจะได้เป็นเงิน อ่า เขาเรียกว่าอะไร เคลมประกันกลับคืนมาอย่างเงี้ยค่ะ หรืออ่ะเคลมประกันต้องรอ ไม่ใช่ว่า เป็นปุ๊บได้ปั๊บอะเนาะ อาจจะไปได้เดือนหน้า เดือนนี้ก็จะกลายเป็นสมมติว่าคุณไปมีอุบัติเหตุ กับ อ่า ใครสักคนนึง อ่ะมีคู่กรณีว่างั้นเถอะ เขาก็อาจจะจ่ายเป็นค่าทำขวัญเนี่ย เขาก็เรียกว่าทุกขลาภอะไรประมาณนี้ค่ะ มาให้เรานะคะ เพราะฉะนั้น ในแง่มันจะเรียกว่าโชคลาภได้ไหมทุกคน เพราะบางคนก็ไม่ค่อยชอบเกณฑ์ทุกขลาภกันเท่าไหร่เนาะ เพราะมันมีเกณฑ์เสียก่อนเราค่อยได้นะคะ ก็ เอานะ ถือว่าเราก็ยังได้อะไรกลับมาไม่ได้เสียอย่างเดียวนะคะ ชาวมีนเดือนนี้ก็จะมีรายรับแบบนี้ รายรับพิเศษแบบนี้เกิดขึ้น แล้วก็ในแง่ของรายรับปกติอ่ะถ้าคุณเป็นพนักงานประจำรายได้ของคุณเนี่ยแน่นอน ณ ตรงนี้พี่หมอก็มองว่ารายได้คุณก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติดี สิ่งที่มันต้องไปห่วงมันคือห่วงเรื่องรายจ่ายค่ะสำหรับชาวมีน แต่มีข้อดีเพิ่มขึ้น นั่นก็คือจะมีโอกาสได้เงินเดือนเขาเรียกว่าอะไรอะปรับเงินเดือนขึ้นนะ หลายๆคนมีเกณฑ์นี้นะคะ ในเดือนอ่ามีนาคม หรือว่าเป็นพวกเงินสวัสดิการเงินโบนัสเล็กๆน้อยๆค่าคงค่าคอมโอทงโอทีอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาในเดือนนี้รวมถึงพวกรายได้พิเศษต่างๆ ถ้าชาวลัคนาราศีมีนท่านใดมี plan มีความคิดเนาะว่าอยากจะแบบอ่าสร้างรายได้ใหม่ๆให้ตัวเองอะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้ค่ะ แล้วทำแล้วเนี่ยก็จะได้สตางค์ด้วยเท่าที่พี่หมอเห็นอยู่ในหน้าไพ่นะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าตอบโจทย์อยากให้ทุกคนเนี่ย อ่ะลองไปคิดดูว่าเราสามารถหารายได้เสริมจากทางไหนได้บ้างนะคะอ่ะพูดถึงรายรับรายจ่ายขอพูดถึงสิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษในเดือนมีนาคมนะคะ นั่นก็คือในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงนะ มีอารมณ์ของคนที่เขาคิดไม่ซื่อกับคุณเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีใครมาขอหยิบขอยืมเนี่ย รับปากคุณดิบดี อยากจะให้ตั้งสติก่อน ตั้งสติก่อนว่า ให้เขายืมได้จริงๆใช่ไหม ถ้าเขาไม่คืนเราเนี่ย เราจะเดือดร้อนไหมอะไรอย่างเงี้ย คือพิจารณาตรงนี้ให้ดีก่อนนะคะ เพราะมันขึ้นเกณฑ์นี้ ขึ้นเกณฑ์ถูกหลอก เขาอาจจะไม่ได้เดือดร้อนอะไรจริงๆ ในความรู้สึกของพี่หมออะ เพราะฉะนั้นพยายามระมัดระวังคนที่เข้ามา ชวน อ่า เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ ชวนไปลงทุนด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็คนที่เข้ามาหยิบยืมนะคะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยน่าไว้ใจ ก็พยายาม เขาเรียกว่าอะไรอะ รอบคอบ รอบคอบให้มาก อย่าไป อย่าไป ใจดีเกินแล้วกันนะ ขอเป็นการตัก เอ่อ ขอเป็นการเตือนในลักษณะนี้แล้วกันนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเรื่องของความใจดีนี่มันว่ากันไม่ได้นะคะ แล้วพี่หมอก็เจอคนประมาณนี้เยอะด้วยนะ ลูกดวงพี่หมอส่วนใหญ่เนี่ย เป็นคนใจดี มีใครมาขอหยิบขอยืมนี่ก็ถ้าตัวเองไม่ได้รู้สึกว่าเดือดร้อนอะไรก็ให้กันหมด แต่สุดท้ายแล้วก็มักจะมีปัญหาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้น คิดให้ดี คิดให้รอบคอบ พูดเสมอเหมือนที่พูดในในหลายๆคลิปเลยค่ะว่าเงินอยู่กับเราก็จะยังเป็นของเรา แต่ถ้ามันออกจากกระเป๋าเราไปแล้วเนี่ย มันก็พูดยากแล้วนะคะ อ่ะ สำหรับการงานแล้วก็การเงินของมีน โดยสรุปพี่หมอมองว่ามันก็เป็นเดือนที่ไม่ได้แย่ แต่ก็มีหลายๆเรื่องที่เรายังต้องระวัง ยังต้องรับมือค่ะ เอ่อ ในส่วนของการงานอยากให้คว้านะ ถ้าถามพี่หมอนะ มองว่าโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยควรคว้า อย่าไป เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ปิดกั้น ต่อให้เรารู้สึกหมดไฟหมด passion ก็คว้ามันมาก่อนค่ะ เอามันมาก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่ม passion ให้ตัวเองในทีหลัง ส่วนการเงินเนี่ย ใน part ของการที่ต้องระมัดระวังในรายจ่ายอะไรก็ระวังไปตามนั้นเท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็คือการงานและการเงินของชาวราศีมีนและลัคนามีนประจำเดือนมีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ต้องขออภัยนะคะ หากคลิปเนี่ยมันยังมีการพูดอ่ะจริงนะ พี่หมออัดมีนเนี่ยเว้นไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลยไม่ได้อัดคลิป เพิ่งกลับมาอัดนะคะ เพราะว่าวุ่นวายอยู่กับเรื่องบ้านเนี่ยแหละค่ะ บอกเลยว่าเป็นคลิปแรก แต่ว่าเป็นราศีสุดท้ายที่เขารออยู่นะ แต่ตัวเองก็ยังพูดแบบ <laughs> กลายเป็นว่าเหมือนเราต้องมาเริ่มพูดใหม่ เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ใครฟังแล้วเนี่ยรู้สึกแบบ โอ้ย พี่หมอพูดอย่างนี้อีกแล้วนะ ติดขัดอีกแล้ว ตะกุกตะกักอีกแล้วก็ต้องขออภัยนะคะ คือใจมันอยากอัดค่ะ แต่ว่าหลายๆอย่างในหัวเนี่ยมันยังอาจจะเข้ามารบกวนแหละ อันนี้ยอมรับเลย แต่ว่าตั้งใจอ่านนะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีมีนและลัคนามีนอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวรอฟังความรักความสัมพันธ์มันออกช้าหน่อย แต่ว่ามันก็ยังมานะคะ ใครรออยู่ก็รอติดตามกันด้วย ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ